สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะ เจอกันกับก้อยอีกแล้วทางช่องวารุณีชาแนลนะคะ ช่องแบ่งปันทางด้านการตัดเย็บเสื้อผ้าและการสร้างแพทเทิร์นนะคะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆสร้างกางเกงกระโปรงขาสั้นนะคะ ป้ายหน้าปิดเป้านะคะ วิธีทำง่ายๆนะคะ วันนี้ทำไซส์เล็กนะคะ ไซส์ไม่ใหญ่นะ ไซส์เดิม ไซส์เอว27 ค่ะ เอว27 สะโพก 36 นะคะ ยาว 16 นิ้วนะคะกางเกงตัวนี้ยาว 16 นิ้ว เป้ารวมขอบ 27 นิ้วนะคะ เป็นเอวขอบสูงนิดนึง เป็นเอวปีนในตัวนะคะ เป็นเอวปีนในตัว มาเริ่มเลยค่ะ วิธีทำง่ายๆนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เป้า 27 นิ้วรวมขอบ ขอบสูงนิดนึงนะคะ เอว 27 หาร 4 ไปเลยค่ะ เขียนตัวเลขไว้เลยนะคะ 27 หาร 4 สะโพกก็จะบวก 2 นิ้วนะคะ จะบวก 2 นิ้วค่ะ จะบวกใช้แผ่นหน้าและแผ่นหลังรวมด้วยกันเลยนะคะ บวกแล้วค่อยหารนะคะ 36 บวก 2 นิ้วได้ 38 หาร 4 ได้ 9.5 ได้ 9.5 ค่ะ หน้าท้องไม่มีเนาะ ลูกค้าไม่วัดมาให้ มาเริ่มเลยค่ะ เหมือนเดิมนะคะ เหมือนเดิมค่ะ วัดลงมาจากริมกระดาษ 2 นิ้วค่ะ เบาๆ ขีดเอาไว้เบาๆเลยค่ะ ขีดเส้นเราจะได้เส้นเอวค่ะ วัดจากหน้าตัวเราออกไป 5 นิ้วนะคะ 5 นิ้ว ขีดเส้นฉากเลยค่ะ เส้นนี้เรียกเส้นเป้าหน้า เส้นเป้านะคะ เส้นนี้ได้เรียกเส้นเป้า จากขอบ จากเส้นเอวนะคะ เส้นเอว วัดเอวความยาวรวมขอบนะคะ 16 นิ้วนะคะ วัดลงมาเลย 16 นิ้ว นี่ค่ะ เป็นกางเกงขาสั้นนะคะ ขีดเส้นฉากเลยค่ะ นี่ความยาวของกางเกงนะคะ ความยาวของกางเกง หาเส้นเป้าเลยนะคะ เป้า 27 รวมขอบนะคะ เป็นขอบสูงเนาะ วัดรวมขอบให้ลูกค้าเลยเขาวัดมาอย่างนั้น 27 นิ้วหาร 2 นะคะ แบ่งครึ่งเลยค่ะ หาร 2 เลยนะ 27 ก็จะได้13 ครึ่งค่ะ 13 ครึ่งวัดจากเส้นเอวลงมาเลยนะคะ 13 ครึ่งเราติ๊กไว้เลยนะคะ ยังไม่ต้องใช้นะคะ ติ๊กไว้จากเส้นเอววัดลงมา 13 นะคะ 13 ครึ่ง เส้นเป้าหาร 2 นะคะ แล้ววัดขึ้นมา 5 นิ้วนะคะ วัดขึ้นมา 5 นิ้ว 5 นิ้ว แล้วแบ่งครึ่ง 2 นิ้วครึ่งนะคะ เส้นวัดขึ้นมา 5 นิ้วขีดเส้นออกไป เส้นฉากออกไป เราจะได้เส้นสะโพกนะคะ เพื่อนๆค่ะ เส้นนี้เรียกเส้นสะโพกค่ะ เส้นแบ่งครึ่ง 5 นิ้ว 2 นิ้วครึ่ง เส้นนี้จะเป็นเส้นเป้าจริงนะคะ เส้นเป้าจริงแล้วนะ เส้นเป้าลึกจริง ขีดเส้นยาวออกมาข้างนอกด้านกระดาษที่เราวัดออกไป 5 นิ้วตรงนี้นะคะ อันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ จากเส้นเป้า เส้นนี้ เส้นเป้านะคะเส้นกลางเป้า ยื่นเป้าหน้านะคะยื่นเป้าหน้า ยื่นเป้าหน้าก็จะยื่นอยู่ที่1 นิ้วครึ่งนะคะเพราะว่ากางเกงใส่ทรงสบายและจะมีแผ่นป้ายปิดเป้าด้วยนะคะจะไม่ซีเรียสว่าเป้าต้องพอดีกระชับเป๊ะเลยอย่างนี้ไม่เน้นตรงนั้นนะคะเอาเน้นใส่สบายจะยื่นออกมา เส้นเป้าหน้ายื่น1 นิ้วครึ่งค่ะ1 นิ้วครึ่ง ขีดเส้นเลยค่ะ ยื่นแล้วนะ จากที่นี้เราจะหาเส้นสะโพกนะคะเส้นสะโพก36บวก2ได้38หาร4ได้5ได้ 9.5 วัดจากจุดเส้นกลางเป้าออกไปเท่ากับเส้นสะโพกที่เราหารได้นะคะจากจุดนี้ 9.5 นะคะ ขีดเส้นฉากเลยค่ะ เราจะได้เกิดเส้นลักษณะนี้ขีดเส้นฉากเรียบร้อยแล้วนะคะระหว่างเส้นสะโพกที่เราวัดออกไปตรงนี้จากจุดนี้มาหาจุดที่เส้นเป้ายื่นหน้านะคะเป้ายื่นหน้าจากจุดนี้มาจุดนี้แบ่งครึ่งค่ะเราจะหาเส้นกลางนะคะเราจะหาเส้นขากางเกงนะคะเส้นสำคัญจากจุดนี้มาจุดนี้แบ่งครึ่งนะคะ11 นิ้วแบ่งครึ่ง5 นิ้วครึ่งค่ะ ขีด ยาวขึ้นไปแล้วก็ลงมาอย่างนี้เลยค่ะเส้นนี้เรียกเส้นกลางนะคะเส้นนี้สำคัญอย่างที่ก็จะพูดบ่อยๆเส้นนี้จะขาดไม่ได้นะคะเส้นนี้จะขาดไม่ได้พอเรายื่นเป้าหน้าเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะเหมือนเดิมนะคะจากมุมฉากที่เราตีเส้นฉากตรงนี้นะคะตรงมุมกลางตรงนี้วัดขึ้นมา ขีดขึ้นมาอย่างนี้เบาๆวัดขึ้นมาประมาณ3กระเบียดนะคะไม่ถึงนิ้วดีนะคะคร่าวๆติ๊กไว้ก่อนโค้งเป้าหน้าเลยค่ะ โค้งเป้าหน้าเหมือนเดิมนะคะเหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆค่ะโค้งเป้าหน้าเลยค่ะจากจุดสะโพกนะคะ จากจุดเส้นสะโพกเส้นนี้ วางไม้บรรทัดให้ระนาบนะคะ ได้แล้วค่ะ โค้งเป้านะคะเรียบร้อยเป้าหน้านะคะ เป้าหน้ายื่นเรียบร้อยจากเส้นเอวนะคะจากเส้นเอวตรงจุดนี้วัดเข้ามาครึ่งนิ้วนะคะ วัดเข้าไปครึ่งนิ้วจากจุดนี้มาจุดนี้ครึ่งนิ้ววัดลงมาครึ่งนิ้วเช่นกันค่ะ วัดลงมาครึ่งนิ้วเช่นกันนะคะ ขีดลงไปหาเส้นสะโพกนะคะจากจุดนี้ที่เราวัดเข้าไปครึ่งนิ้วขีดลงไปหาเส้นสะโพกเราจะปรับเส้นเป้าหน้านะคะ เราปรับเข้าแล้วก็ปรับลงครึ่งนิ้วเช่นกันนะคะ เอวนะคะทีนี้เราจะหาเอวแล้ว เอว27หาร4นะคะได้ 6.75 วัดจากจุดเส้นเป้าที่เราวัดเข้าไปนะคะเป้าหน้านะคะวัดออกไป 6.75 6.75 จากจุดนี้มา 6.75 ถึงเส้นเอวนี้นะคะ ถึงตรงนี้เราติ๊กไว้เลยค่ะ ติ๊กไว้เลยนะคะบวกเกล็ดไป1นิ้วนะคะบวกเกล็ดอยู่ที่1นิ้วนะคะ นี่ค่ะเรียบร้อยติ๊กไปเลย โค้งเส้นสะโพกเลยนะคะเพื่อนๆค่ะโค้งเส้นสะโพกเลยค่ะจากเส้นเอวที่เราบวกเกล็ดแล้วเรียบร้อยโค้งหาเส้นสะโพกเลยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราค่อยแต่งเอวใหม่นะคะเพื่อนๆค่ะเดี๋ยวค่อยแต่งเอวนะ โค้งจากจุดนี้นะคะ เกล็ดเราแบ่งเราหาเราบวกไป1นิ้วแบ่งเกล็ดข้างละครึ่งนิ้วนะคะค่ะขีดออกข้างละครึ่งนิ้ว นะคะ ลงมาประมาณสะโพกเล็กค่ะ4นิ้วเส้นเกล็ดนะคะ นี่ค่ะขีดเฉนะคะ ประมาณนี้ เรียบร้อยนะคะประมาณนี้ เราจะแต่งเส้นเอวนะคะเราจะแต่งเส้นเอว ใช้ไม้บรรทัดโค้งแต่งเส้นเอวเลยนะคะเพื่อนค่ะนี่ค่ะ มองเห็นชัดไหม มีเงาสะท้อนไหม แดดมันจ้าข้างนอกนะคะแล้วมันสะท้อนเข้ามาแล้วมันสะท้อนแล้วทำให้เวลามอง เข้ามาตรงเวลาก็ขีดกระดาษสีขาวอ่ะ มันจะทำให้เพื่อนๆมองแบบเป็นแสงเงาเงาอ่ะ อันนี้ในส่วนของชิ้นหน้าได้แล้วนะคะทีนี้เราจะมายื่นเส้นเป้าหลังนะคะจากจุดยื่นเส้นเป้าหน้าวัดออกมา2นิ้วครึ่งนะคะเพื่อนๆวัดออกมา2นิ้วครึ่งค่ะ เหมือนเดิมนะคะ2นิ้วครึ่งจุดไว้แล้วขีดเส้นฉากค่ะ จะใช้สีแดงแล้วเนาะ วัดจากเส้นเป้าลงมาครึ่งนิ้วเช่นเดิมนะคะครึ่งนิ้วค่ะจากเส้นเป้าหน้าเส้นกลางเป้าตรงนี้นะคะวัดเข้าไปครึ่งนิ้วค่ะ ครึ่งนิ้วค่ะ วัดเสร็จขีดเส้นนะคะ ขีดเส้นหากันนะคะจากเส้น เอวเส้นเป้าหน้าเนี่ยที่เราขีดเข้ามาครึ่งนิ้วนะคะจากจุดนี้วัดออกไป1นิ้วครึ่งนะคะวัดออกไป1นิ้วครึ่งค่ะ ค่ะติ๊กไว้ค่ะ1นิ้วครึ่งแล้วขีดเส้นหาเส้นนี้นะคะจากจุดนี้คือเส้นเป้าหลังนะคะเส้นกลางเป้าหลัง ขีดเส้นเชื่อมหากันค่ะแล้วขีดยาวขึ้นมาข้างบนคร่าวๆก่อนนะคะขีดยาวขึ้นมาก่อนนะคะวัดจากเส้นเอวขึ้นมา1นิ้วนะคะจากเส้นเอวจริงตรงนี้ขึ้นมา1นิ้วติ๊กไว้ก่อนเบาๆยังไม่ต้องใช้นะคะเดี๋ยวเราต้องเช็คเป้าก่อนว่าได้ไหม ว่าได้27นิ้วไหมทีนี้เราจะมาโค้งเป้าเหมือนเดิมนะคะจากเส้นมุมฉากที่เราตีตรงนี้นะคะเราขีดเส้นตรงกลางนะคะขีดเส้นตรงกลางวัดขึ้นมาประมาณ3กระเบียดนะคะไม่ถึง1นิ้วนะคะ เบาๆคร่าวๆนะคะใช้ไม้บรรทัดนกแก้วนะคะที่เดิมค่ะตรงนี้นะคะวางจากจุดเส้นสะโพกนะคะเส้นนี้คือเส้นสะโพกเส้นนี้คือเส้นเป้าเราจะวางไม้บรรทัดโค้งอย่างนี้นะคะ วางเส้นเขาให้ระนาบกันนะคะเลื่อนหานะคะให้เขาได้จังหวะนะคะ ให้เขาได้จังหวะนี่ค่ะแล้วเราค่อยโค้ง นี่ค่ะ นี่ค่ะ จุดนี้ก็จะวัดขึ้นมาประมาณ3กระเบียดไม่ถึง1นิ้วแล้วก็โค้งเลยนะคะเพื่อนขานี่ค่ะ นี่ค่ะโค้งเลยได้แล้วนะ เส้นนี้ ต่อมาเราจะมาหาเส้นเอวของด้านหลังนะคะหาเส้นเอวของด้านหลังเส้นสีแดงคือเส้นสะโพกนะคะ เส้นสีแดงนี่คือเส้นด้านหลังนะคะนี่เส้นสีแดงคือด้านหลังนะ วัดจากจุดเส้นสีแดงนะคะจากจุดเส้นสีแดงเราจะออกไปเราจะหาเส้นสะโพกด้านหลังสะโพก36บวก2ได้38หาร4ได้ 9.5 วัดจากจุดนี้ออกมา 9.5 นะคะ 9.5 กางเกงตัวนี้จะใส่แบบสบายนะคะไม่ได้แบบพอดีเป๊ะเหมือนกางเกงทรงสแลกขาม้าขาเดฟอย่างนั้นไม่ใช่นะคะก็เลยบวก2นิ้วทั้งหน้าและหลังพร้อมกันเลยนะคะไม่งงนะวัดจากจุดนี้ออกมาเท่ากับเส้นสะโพกที่เราหารได้เรียบร้อยแล้วเราติ๊กเอาไว้นะคะขีดเส้นฉากเลยค่ะลงไปหาเส้นเป้าเกิดเส้นอย่างนี้นะคะ จากจุดเส้นกลางเป้าหลังนะคะที่เราติ๊กเอาไว้ตรงเส้นนี้ เราติ๊กเอาไว้ก่อนทีนี้เราจะมา เช็คเป้าก่อนว่าเราได้27นิ้วไหมนะคะ ถ้าไม่พอเราก็เพิ่มขึ้นมาถ้าเกินเราค่อยตัดลงนะคะเราค่อยตัดออกนะเช็คด้านหน้าก่อนนะคะเช็คเป้าหน้าก่อนทุกครั้งนะคะจะต้องเช็คนะคะทุกครั้ง ทุกครั้งจะต้องเช็คค่ะ26อันนี้แบ่งไปครึ่งนิ้วนะคะก็จะตีขึ้นมาเลยนะคะ เดี๋ยวค่อยดูซิ เช็คก่อนเดี๋ยวผิดพลาดมา เป้า27นิ้วนะคะ อันนี้ขาดนะคะ ก็จะปรับด้านหลังขึ้นมาเลยนะคะปรับด้านหลังขึ้นมาครึ่งนิ้วค่ะเพราะว่าเขาแบ่งไปครึ่งนิ้วเป้านะคะก็จะปรับเขาขึ้นมาก็จะปรับด้านหลังนะคะก็จะไม่ปรับด้านหน้าขึ้นนะเดี๋ยวจะค้ำเอวข้างหน้าเวลาเราใช้ชีวิตนะคะก้มๆเงยๆโอเคอันนี้ปรับขึ้นมานะคะด้านหลังขีดขึ้นมาครึ่งนิ้วนะคะจุดได้จุดนี้แทนนะคะได้จุดนี้แทน วัดจากจุดเป้าที่เราได้แล้วเท่ากับจำนวนเอวที่เราหาร4นะคะวัดมาหาเส้นเอวตรงนี้นะคะ27หาร4ได้ 6.75 6.75 วัดไปเลยค่ะตกถึงไหนนะคะ ตกถึงเส้นเอวตรงนี้ถึงไหนเราติ๊กไว้เลยค่ะ 6.75 ติ๊กไว้เลยค่ะบวกเกตไป1นิ้วนะคะเหมือนกันค่ะบวกเกตไปอีก1นิ้วติ๊กไว้เลยค่ะ ได้แล้วนะเราจะโค้งเส้น เอวและเส้นสะโพกมาหากัน เขาก็จะออกมาหน้าตาลักษณะนี้นะคะในส่วนของชิ้นหลังเขาจะไม่เว้าเขาจะไม่โค้งเว้าอะไรมากมายเหมือนชิ้นหน้านะเพราะว่าเราโยก ชิ้นหลังเข้าไปด้านในนะคะเราโยกของเป้าหลังเข้าไปด้านในแล้วทีนี้ก็ต้องออกด้านข้างถูกต้องไหมคะรูปทรงลักษณะของข้างกางเกงของชิ้นหลังก็จะดูแปลกๆก็จะไม่เหมือนชิ้นหน้าชิ้นหน้าเขาจะโค้งถูกต้องไหมคะเขาจะแลดูโค้งอันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะในทีนี้เราจะมาตีของขากางเกงนะคะ ในส่วนของขากางเกงอันนี้ตีตรงลงมาก่อนนะคะ เป้าหน้าตีตรงลงมาก่อนนะคะ เส้นตรงนะคะเหมือนเดิมนะคะเหมือนเดิม ไอ้ตรงกางเกงขาสั้นเนี่ยมันไม่ถึงมันไม่ได้เลยหัวเข่าอ่ะเราสามารถตีเส้นตรงลงไปเลยนะคะไม่ต้องตีสอบเข้าไปแบบ1นิ้วอย่างเหมือนกางเกงขายาวนะคะ ไม่ต้องไปตีแบบว่าเหมือนกางเกง ขายาวอ่ะไม่ต้องไปตีอย่างนั้นนะคะไม่ต้องไปตี เป็นเส้นตรงเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นของขาด้านหลังนะคะ ก็จะวัดด้านหน้าจากเส้นเป้าขาด้านหน้าลงมากี่นิ้วถึงตรงนี้กี่นิ้ว5นิ้วจุด75เช็คเข้าให้เท่ากันนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ของด้านหน้า ชิ้นหน้าจะเป็นตรงนี้ของชิ้นหลังจะเป็นชิ้นนี้เราต้องเช็คนะคะขาสั้นนะไม่เหมือนขายาวนะเราจะต้องเช็คปรับเขาขึ้นมานะคะอันไหนที่เขายาวในส่วนของกางเกงขาสั้นขาด้านใน ปรับเข้าหาส่วนที่สั้นนะคะให้เราปรับขึ้นนะคะเราจะไม่ถอยเราจะไม่เพิ่มให้เขายาวเท่ากับส่วนที่ยาวนะคะเราจะตัดส่วนที่ยาวออกนะคะให้เท่ากับส่วนที่สั้นอันนี้เดี๋ยวก็จะสาธิตให้ดู อันนี้เป้าในส่วนของเป้าด้านหลังขาด้านหลังนะ5นิ้ว1กระเบียดนะคะ5นิ้ว1กับ1กระเบียดทีนี้เรามาเช็คของขาด้านในของขาหน้านะคะ อันนี้5นิ้ว ทีนี้เรา จะตัดขึ้นแล้วนะเป็น5นิ้ว1กระเบียดให้เท่ากับชิ้นหลังนะคะในส่วนของขาหน้านะคะเราจะไม่ปรับลงเราจะไม่ปรับชิ้นหลังลงให้เท่ายาวเท่าชิ้นหน้าไม่ปรับอย่างนั้นนะคะเพราะมันเป็นเกงขาสั้นให้เขาแบบสั้นขึ้นมาลอยๆข้างในได้ อันนี้เรียบร้อยแล้วไปต่อนะคะในส่วนของด้านข้างนะคะ ด้านข้างตีตรงเข้ามาก่อนนะคะเพื่อนค่ะ ตีเส้นตรงเบาๆก่อนนะคะในส่วนของ ขากางเกงก็จะตีบานตามรูปทรงของ สะโพกนะคะตีบานออกไปเลยเป็นทรง A อ่ะ บานไม่เยอะนะคะเท่าไหร่ก็คือเท่านั้นนะคะบานไม่เยอะนะคะอันนี้ในส่วนของชิ้นหน้าชิ้นหลังก็เช่นกัน นี่ค่ะบานเท่าไหร่ก็คือเท่านั้น ตีรูปทรงของสะโพกลงไปเลยนะคะจะไม่ตีแบบ บานแบบเหมือนกระโปรงเหมือนกางเกงที่ก่อนหน้านี้ที่ก้อยสร้างนะอันนั้นมันบานข้างแล้วก็แยกบานแต่ตัวนี้ก็จะตีบานตามสะโพกนิดหน่อยนะคะนิดหน่อยพอเป็นกางเกงแบบ สั้นอะนะคะ อันนี้ชิ้นหลัง ชิ้นหลังจะเป็นเส้นสีแดงนะคะเพื่อนค่ะชิ้นหลังจะเป็นเส้นสีแดงนะ ชิ้นนี้ขาหลังนะในส่วนของขา ด้านหน้า จะเป็นเส้นนี้นะคะเพื่อนจะเป็นเส้นนี้นะคะไม่งงนะจะเป็นเส้นดินสอนะคะจะเป็นเส้นดินสอ พอเราทำ ขากางเกงเสร็จ เราจะมาหา ขอบนะคะเขาจะทำขอบ1นิ้ว2นิ้วหรือว่า1นิ้วครึ่งแล้วแต่เรานะคะแล้วแต่เราทีนี้เราจะมาแต่งขอบละ ในส่วนของเกล็ดด้านหลัง ยังไม่ได้ทำขออนุญาตนะคะแป๊บหนึ่งค่ะเฮีย
น้อง ขอยืมอีตัวดักหนูสักใช้สักวันสองวันได้ไหม
เอาได้ค่ะได้อยู่
ไม่ต้องใช้อยู่นะ
ไม่ เดี๋ยวหนูหยิบให้ค่ะเฮียค่ะ
ที่บ้านสงสัยมันจะมีว่ะ
แป๊บหนึ่งนะคะเพื่อนๆค่ะแป๊บหนึ่ง
พอเช้ามันกระเด็นลงพื้นอ่ะ
ค่ะอันนี้ค่ะ
ลองดู หนูมันชอบกินแหละ
ไม่รู้เหมือนกันหนูก็เอาวางไว้มันก็มาก็ไปปล่อยที่สวนค่ะ
ขอตัดได้ ขอบคุณนะครับ
ค่ะ ขอโทษทีนะคะมาต่อกันค่ะก็ไม่ได้ตัดต่อวิดีโอนะคะต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยค่ะก็ไม่ได้ตัดต่อต้องกราบขออภัยอย่างยิ่งนะคะมาต่อกันเลยค่ะเราจะมาหาในส่วนของเอวด้านหลังก่อนนะคะเพราะว่าก็ยังไม่ได้ทำเกล็ดให้เพื่อนๆดูเลย เกล็ดด้านหลังเรายังไม่ทำเนาะเรายังไม่ได้ทำเกล็ดเลย เกล็ดของด้านหลังนะคะเอวเราก็ได้แล้วโค้งสะโพกอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะขีดจากเส้นเป้าที่เราวัดขึ้นมาไปหาเส้นเอวตรงนี้นะคะนี่ค่ะ แบ่งครึ่งจากจุดนี้มาจุดนี้นะคะแบ่งครึ่งค่ะเราจะหาเกล็ดเอวด้านหลังนะคะอันนี้8นิ้วนะคะแบ่งครึ่งก็4นิ้วค่ะตีเส้นขนานลงมาเลยนะคะ4นิ้วค่ะ นี่ค่ะ วัดยาวลงมา4นิ้วเช่นกันนะคะ4นิ้วค่ะเกล็ดเราแบ่งเราบวกไป1นิ้วถูกต้องไหมคะแบ่งข้างละครึ่งนิ้วค่ะ รวมกันเป็น1นิ้วนะนี่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ในส่วนของ ชิ้นหลังเดี๋ยวก็จะค่อยทำป้ายนะเดี๋ยวค่อยแต่งขอบให้สวยก่อน นี่ค่ะแต่งขอบให้สวยก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ อันนี้เรียบร้อยเราจะแต่งขอบนะคะจะทำขอบปีนนะคะ จะทำขอบให้ลูกค้า เอาชิ้นหน้าก่อนนะชิ้นหน้าก่อนนะคะเส้นดินสอนะ วัดลงมา1นิ้วครึ่งค่ะ1นิ้วครึ่ง1นิ้วครึ่ง จะตีมุมฉากของเส้นเอวค่ะ นี่ค่ะ จะวัดเข้ามาครึ่งคือกระเบียดหนึ่งนะคะประมาณนี้ก็จะตีขึ้นมาอย่างนี้ ลูกค้าเขาวัดเป้ามาให้อย่างนั้น วัดเป้ารวมขอบมาลักษณะนี้ก็ต้องแต่งใหม่แบบนี้เลยค่ะนี่ค่ะเราก็จะเก็บเข้ามา เราจะได้เส้นไหมแล้วนะคะเราแต่งเลยนี่ค่ะ จะทำให้เขาเป็นปีนนะคะ เขาจะได้กระชับค่ะ เขาจะได้กระชับทุกอย่างเราแต่งได้นะคะเพื่อนๆค่ะกางเกงตัวนี้จะเป็นกางเกงซิปหลังนะคะซิปก็จะอยู่ที่เส้นสะโพกนะคะตรงจุดนี้นะคะซิปจะอยู่ที่เส้นสะโพกตรงจุดนี้นะคะ โอเค อันในส่วนของด้านหน้าเราแต่งแล้วนะด้านหน้าเราแต่งแล้วทีนี้เราจะมาแต่งของขอบของด้านหลังนะคะทำทรงเอวปีนด้านหลังนี่ขอบตรงนี้อาจจะปกติอยู่แล้วไม่หักเข้านะคะไม่หักเข้า ทำขอบให้เขา1 นิ้วครึ่งนะคะขอบปีนในตัวค่ะเพื่อนๆค่ะขอบปีน ขอบปีน4 เซน1 นิ้วครึ่งนะคะ นี่ค่ะ ตรงเกล็ดเราก็จะแต่งเป็นมุมฉากนะคะตรงนี้ก็จะแต่งเป็นมุมฉาก เราแต่งเกล็ดนะคะเนี่ยเวลาเราไปเย็บอย่างนี้เลยนะคะตีมุมอย่างนี้เลย เพราะว่าจะไม่ขีดขึ้นมาจากเส้นเอวตรงนี้ขึ้นมาเพราะว่าขอบเขาจะค้ำเอวเกินเพราะลูกค้าวัดให้มาอย่างนี้ก็ทำลักษณะนี้นะคะก็จะได้แบบทรงรูปทรงของเอวปีนเดี๋ยวพับเกล็ดเข้าไปนะคะเราเช็คเอวเลยนะคะเพื่อนค่ะพับเกล็ดเข้าไปเราเช็คเอวว่าได้ 6.75 ไหมตรงส่วนของด้านล่างนะคะ ส่วนของด้านล่างปรับเข้ามาครึ่งกระเบียด1กระเบียดค่ะในส่วนนี้นะคะของด้านข้างค่ะนี่ค่ะ ค่ะ นะคะ นี่ค่ะโค้งใหม่โอเคนี่เราได้เส้นใหม่แล้วนะคะอันนี้ในการแต่ง นะคะ เราก็จะแต่งเส้นเอวใหม่วัดจากจุดกลางเป้าหลังมาให้ได้ 6.75 เพราะเราปิดเกล็ดไปแล้วถูกต้องไหมคะเท่ากับเส้นเอวที่เราหารได้นะคะวัดเข้ามา 6.75 ตกตรงไหน 6.75 ตกตรงไหน หากถึงตรงนี้เราโค้งเส้นใหม่เลยนะคะโค้งเส้นเอวใหม่เลยค่ะ นี่ค่ะ ในส่วนของชิ้นหลัง ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะทุกอย่างเรียบร้อยที่นี่มาทำชิ้นป้ายของด้านหน้าชิ้นป้ายของด้านหน้าจะต้องเป็นป้ายนะคะป้ายเลยเป้ามาเดี๋ยวก็จะ copy ออกไปนะคะ copy ชิ้นหน้าก่อนนะคะ แล้วก็ตัดเลยดีกว่า เป็นขอบปีนในตัวนะคะไม่ต้องตัดออกจากกันแล้วค่อยหลบสาบเข้าไปนะคะแล้วเราค่อยหลบสาบ เวลาตัดชิ้นหน้าใช้เส้นดินสอนะคะก็ใช้แพทเทิร์นแผ่นเดียวนะ เวลาตัดชิ้นหน้าใช้เส้นดินสอนะคะเดี๋ยวจะตัด ของแผ่นนี้ออกไปก่อน ชิ้นหลังเป็นเส้นสีแดงนะคะ ชิ้นหลังเป็นเส้นสีแดง นะคะ เดี๋ยวตัวนี้จะไปก๊อปใส่ กระดาษสีน้ำตาลอันนี้ในส่วนของชิ้นป้ายนะคะในส่วนของชิ้นป้ายพับของเป้าหน้าเลยนะคะพับก้าปะ เป้าหน้าเลยค่ะเราจะทำชิ้นป้ายละ ตรงนี้เส้นกลางเป้านะคะที่ก้อยพับเส้นกลางเป้าก็จะก๊อปปี้ชิ้นหน้าออกไปนะคะก็จะก๊อปปี้ชิ้นหน้าออกไป นี่ค่ะ นะคะ กิ้งเลยค่ะขาด้านหน้านะคะ อันนี้กลางเป้า อันนี้เส้นเป้าในที่เราเก็บ กิ้งไว้เลยตัวชิ้นป้ายจะปิดเกล็ดนะคะเพื่อนๆค่ะตัวชิ้นป้ายก็จะปิดเกล็ดนะ ขีดไว้ก่อน ชิ้นป้ายจะปิดเกล็ดนะคะจะได้สวยนะคะถึงจะสวยนะ นี่ อันนี้เป็นเส้นกลางหน้านะคะเส้นนี้เป็นเส้นกลางหน้า ตัวป้ายอ่ะจะป้ายเลยเส้นกลางเป้าออกไปนะคะ ตรงนี้เป็นเส้นตรงนะคะถูกต้องไหมจะป้ายออกมายื่นออกมาจากเส้นกลางเป้าประมาณ3นิ้วครึ่งนะคะประมาณ3นิ้วครึ่งนะคะ แล้วก็ชายของชิ้นป้าย จะต่ำเทลงไปจากเส้น ตัวกางเกงนะคะประมาณนี้นะคะก็จะเทลงอย่างนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ จะให้เขาดูแบบเป็น มองเห็นต่างค่ะ อันนี้เป็นเส้นเกล็ดนะคะเส้นเกล็ดเดี๋ยวจะแยกเราจะปิดแยกนะคะให้เข้าบานออกไป อันนี้เส้นสะโพก อันนี้เป็นเส้นกลางนะคะเส้นกลางที่เราจะไป เวลานั้นเราจะไปเนานะคะไปเนาติดกับเส้นกางเกง อันนี้เส้นป้ายค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตตัดนะคะ นี่ค่ะแล้วปิดเกล็ดเลยนะคะแล้วปิดเกล็ด ปิดเกล็ดตายไปเลยนะคะเดี๋ยวแยกให้บาน นี่ค่ะ ปิดเกล็ดตายลงไปเลยนะคะแล้วเราจะแยกขออนุญาตหมุนกระดาษค่ะ ขออนุญาตหมุนกระดาษนะคะ เราจะแยกแล้ว พอแยกเสร็จเราจะเสริมกระดาษนะคะเดี๋ยวค่อยเสริมกระดาษก่อน มีเสียงรบกวนกราบขออภัยนะคะ ตรงด้านป้ายด้านหน้าเขาก็จะบานๆหน่อยนะคะเพราะเราปิดเกล็ดแยกค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้ขอบเอวนะคะ ข้าง ในส่วนของชายนะคะเพื่อนๆขาในส่วนมันย้อนไหมอะ ย้อนไหมคะ ค่อยกลัวเพื่อนๆมองไหมอันนี้ในส่วนของชายของตัวจริงนะคะชายของกางเกงตัวด้านในคือเส้นนี้นะคะทีนี้ในส่วนของเส้นป้ายด้านนอกเราจะขีดให้เขาลงมาต่ำลงมานิดหนึ่งนะคะ เวลาใส่เรายืนอ่ะจะได้ดูเหมือนเราใส่กระโปรงนะคะเนี่ยค่ะเส้นนี้ ขีดเป็นเส้นนี้เส้นนี้จะเป็นเส้นของกางเกงความยาวของกางเกงที่เขาถึงเส้นนี้จะเป็นเส้นเป้านะคะเส้นเป้ากลางเป้า เดี๋ยวจะแปะให้เพื่อนๆดูนะคะ อันนี้ป้ายมาประมาณ3นิ้วถึง4นิ้วได้นะคะแล้วแต่นะถ้าตัวใหญ่ป้ายเยอะนะคะอันนี้ในส่วนของลูกค้าหุ่นดีนะคะก็เลยป้ายอยู่ที่3นิ้วเองนะคะอันนี้ในส่วนของชิ้นป้ายเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวก็จะมาวางให้เพื่อนๆดูเกล็ดตรงนี้ก็ยังเป็นเอวปีนอยู่นะคะเพียงแต่ว่าเราปิดเกล็ดตายปิดเกล็ดตายแล้วเรามาแยกตรงนี้จะไม่มีผลว่ากางเกงหลวมนะคะเพราะว่าเขามีตัวไหนยึดอยู่แล้วคือกางเกงชิ้นนี้นะคะคือตัวกางเกงชิ้นนี้ยึดอยู่แล้วจะไม่มีผลตรงเส้นป้ายว่าเราแยกออกไปเลยเส้นสะโพกเขาจะหลวมไหมอันนี้ไม่มีผลนะคะในส่วนของชิ้นหน้าจะป้ายนะคะนี่เราก็จะวางตรงเส้นนี้จะเป็นเส้นเอวนะคะ นี่ค่ะ ในส่วนของขอบนะคะขอบหลบสาบแล้วก็ไปกิ้งขอบออกไปเลยนะคะเพื่อนๆค่ะตัวนี้อาจจะไม่มีขอบอะไรนะใช้หลบเข้าไปนะคะเป็นเอวปีนหลบเข้าไปนะคะแล้วก็เย็บเกล็ด ปกติของเรานะคะชิ้นหน้าชิ้นหลังก็เย็บไปปกติแล้วก็พอเย็บเสร็จต่อเป้าอะไรเสร็จเรียบร้อยต่อเป้าหน้าเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะอันนี้คือเส้นกลางเป้าอันนี้ก็คือเส้นกลางเป้าเวลาเรามาป้ายปิด กระโปรงชิ้นนี้จะปิดเป้านะคะจะปิดเป้านี่ค่ะจะอยู่ประมาณนี้ อันนี้นะ เราก็จะได้กางเกง กระโปรงป้ายนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ตรงกางเกงเขาก็จะสั้นกว่าตรงป้ายตรงป้ายจะยาวกว่าจะทิ่มลงมานะคะเนี่ยจะยาวเทลงไปอย่างนี้ลักษณะนี้นะคะเวลาใส่กางเกงเขาจะเทลงไปกระโปรงนะคะด้านหน้าที่ป้ายจะปิดเป้าเทลงไปนะคะจะเวลาเรายืนเหมือนกับเราใส่เหมือนหน้าปกเลยค่ะเอาง่ายๆพอตรงขอบเอวตรงป้ายตรงอะไรที่เราจะติดกระดุมแล้วแต่เราจะดีไซน์ติดนะคะอันนี้แล้วแต่ชอบอันนี้เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะหวังว่าคลิปที่ค่อยทำคงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยเนาะ ไว้ติดตามกันคลิปหน้านะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ